ธรรมดาก็ยังไม่ใช่เทวดา เลขคำนวณมาตัวไหนจะเข้าก็ไม่รู้ ดูเป็นแนวทางนะคะทุกท่านที่ชมอยู่ ใช้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่าน สวัสดีค่ะกลับมาพบกันกับช่องแอดคนธรรมดานะคะแอดมินยังเป็นคนธรรมดาแอดมินยังไม่ใช่แอดเทวดาดังนั้นเลขที่คำนวณมาจึงอาจจะยังมีเข้ามีหลุดนะคะคำเตือนการคำนวณตัวเลขในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันอย่างอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะแบบว่าไปเร็วๆมากเลยนะคะหายไป 3-4 วันเพราะว่าไปคิดคำนวณสูตรมาอยู่นะคะ โอเควันนี้ก็จะไปเร็วๆเลยนะแอดมินก็จะเพิ่มเติมนะคะเป็นสูตรหลักหน่วยนะคะสูตรหลักหน่วยแอดมินเพิ่งจะคิดได้นะคะ มันต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะแต่ว่ามันก็จะมาคล้องจองกับสูตรที่แอดมินได้ให้ไปก่อนหน้านี้นะคะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะเริ่มเลยนะสูตรค่ะสูตรที่1นะคะ สูตร1หน่วยนะคะ แอดมินจะไปเร็วมากเลยนะเป็นจรวดเลยนะคะหน่วยบนเพราะว่าพรุ่งนี้หวยออกแล้วนะหน่วยบนนะคะ สนใจเก็บกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ อ้าว100 คอ 1นะคะ บวกใครมีใบตรวจหวยใบเรียงเบอร์นะคะเอามาเขียนไปพร้อมกันกับแอดมินเลยนะคะแอดมินจะไปเร็วๆแบบจรวดเลยนะ โอเคจ้ะ100 คอ 1นะคะเราจะเริ่มสตาร์ทกันที่เหมือนเดิมนะคะหาผลค่าที่เริ่มที่เลขท้ายที่ออก618นะคะเหมือนเดิมนะคะ โอเคจ้ะ เลขที่เราเอามาคำนวณนะคะเราก็จะเอา วิเคราะห์นะคะจากตัวเลขสถิตินะคะจากตัวเลขสถิตินะคะที่ได้จากเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1นะคะก็จะเอามีรางวัลที่1นะคะ เลขท้าย2ตัวคอ1คอ2คอ3คอ4นะคะก็จะเอามาคิดคำนวณกันนะคะตัวเลขเป็นการนำมาจากสถิติตัวเลขนะคะเก็บจากการสถิติตัวเลขจากการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดก่อนๆแล้วเอามาคำนวณในงวดนี้นะคะโอเคจะมานะคะแล้วก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาหาที่งวดนี้อ่ะ นะคะเริ่มสตาร์ทที่งวดนี้นะคะเพื่อหาผลงวดนี้นะคะโอเค100 ข้อ 1คือ7นะคะโอเคเราจะมาเริ่มสตาร์ทกันเลยนะคะมาไปเร็วๆ100 ข้อ 1นะคะ อ้าว7บวก3ค่ะ7บวก3ขยายหน้าจอนะคะ7บวก3นะคะขยายหน้าจอแล้วนะโอเคไปเร็วๆเลยนะคะ7บวก3นะคะ เท่ากับ10นะคะก็จะได้0นะคะ0 x เท่ากับลบ เดี๋ยวนะคะ x เท่ากับ บวก9นะคะ แล้วก็เดินหน้าไป1บวก1นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ0นะคะบวก9ก็จะได้9เดินหน้าไป1ก็เป็น นะคะสูตรก็จะเป็น x เท่ากับบวก9นะคะแล้วก็ลบ1นะคะ <coughs> บวก9ลบ1ลบ1นะคะลบ1ก็จะเป็น8ลบเป็น1ตัวนะคะ เลขที่ได้คือ919นะคะ หายไป 3-4 วันไปคิดคำนวณเลขมาจ้านะคะโอเค ใช้หลัก10เหมือนเดิมนะคะ10คือ8ค่ะ เราได้10ข้อ1คือ5นะคะ8 5 13นะคะ ได้เท่ากับ3บวก9นะคะ9 11 2เป็น2นะคะลบ1เป็น1นะคะ ผลที่ออกคือ642นะคะ642อันนี้เราจะหาหน่วยนะคะอุ้ย9นะคะ แล้วก็2 9และ2นะคะโอเคต่อไปเราใช้นะคะ7บวก7นะคะ7บวก7จะ2 14นะคะ4บวก9 3นะคะเป็น3ลบ1เป็น2 4 3 2นะคะ เลขที่ออกนะคะ012นะคะ โอเคนะคะเราก็จะได้012ค่ะ012หาหลักหน่วยนะคะ2มาค่ะมาแล้วก็ไปต่อเลยนะคะ เราก็จะได้2บวก4 2บวก4ค่ะ4 5 6เป็น6นะคะ6บวก9 6บวก9เป็น5นะคะ5แล้วก็ได้4เลขที่ออกคือ196นะคะ196 6ค่ะ6วง โอเคนะคะ196 6วงขอเลื่อนขึ้นนะคะตะกี้ลืมเลื่อนขออภัยด้วยนะคะ มา ไปต่อเลยนะคะ ก็จะได้ หลักร้อยข้อ1นะคะ8 8บวก1นะคะ8บวก1เป็น9 9บวก9 9 2 18นะคะ ใช่ไหม9บวก9 9 2 18 18แล้วก็บวกลบ1เป็น7นะคะ ลบ1เป็น7ก็จะได้807นะคะ โอเค807 807นะคะ807อะไรมา7มานะคะอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นจะวงแต่หน่วยนะคะ จะวงแต่หน่วยนะคะ มาต่อไป5บวก4ค่ะ ใครมีเรียงเบอร์มาคิดตามไปกับแอดมินเลยนะคะคิดไวๆเลยนะจ๊ะอ่ะ9เป็น9นะคะ9 9บวก9เป็น9 2 18ลบ1เป็น7 9 8 7เหมือนเดิมนะคะ เลขที่ได้คือ417นะคะ417นะคะอ่ะ7มาจากวง7นะคะ มางวดนี้นะคะ16กคก็จะได้2บวก8 2บวก8 2บวก8เป็น10นะคะ เป็น0 0บวก9 0บวก9เป็น9นะคะลบ1เป็น8นะคะ นะคะ098มาในเลขเต็ง1ที่แอดมินให้ไปนะคะมาในเลขเต็ง1ที่แอดมินให้ไปแต่ที่นี้ว่าเราจะ ดูว่าเลขอะไรจะมานะคะเราจะมาดูกำลังของตัวเลขพลังของตัวเลขนะคะว่าตัวไหนจะมานะคะ16กค65นะคะ จริงๆแล้วมันมีอีก2สูตรนะคะแต่อันนี้จะเพิ่มให้อีกสูตรหนึ่งแล้วกันนะคะอีก2สูตรซึ่งเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ อันนี้คือเลขหน่วยบนที่แอดมินให้ไปงวด ก่อนหน้านั้นเป็นสูตรที่1นะคะอันนี้จะเป็นสูตรที่3นะคะ ที่แอดมินให้ไปเนี่ยอันนี้สูตรที่1นะคะ โอเคนะนี่นะอันนี้อัพลงไปให้แล้วนะคะ อัพลงไปให้แล้วนะ4 6 1 2 8ซึ่ง6 1 2นะคะแล้วก็ตัวที่8นี่อันนี้เป็นเลขเต็ง1นะคะ แล้วก็098นี่เห็นไหมมันจะชนกันที่8นะคะ ชนกันที่8สูตรนี้เป็นสูตรที่3เนี่ยแอดมินจะเอาให้ดูเนาะนี่ที่แอดมินโฟกัสไว้นะคราวที่แล้วมันมี8อันนี้จะเพิ่มขึ้นอีก1สูตรนะคะ เพิ่มขึ้นอีก1สูตร เป็น098นะคะ0 9 8นะคะ เป็น098หลักหน่วยบนนะคะ098สูตร3 098สูตร3นะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้แอดมินด้วยนะคะแอดมินจะไปเร็วๆเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้หวยออกเลยนะคะจะเริ่มฟันแล้วนะเราก็จะได้เพิ่มอีกตัวคือ8นะคะซึ่งจะมีอีก3สูตรจะลงมันก็จะคลิปนี้จะยาวมากนะคะเป็น8เพราะฉะนั้นก็คือ นะคะ2และ8นะคะ แอดมินเพิ่มให้คือ8นะคะ อันนี้คือหนีเลขอั้นแล้วนะ หนีเลขอั้นบอกตรงๆนะคะว่าหนีเลขอั้นนะคะ <laughs> เพราะว่าเลขมันดังมากนะคะ2มีโอกาสที่จะดับศูนย์มาก มี2มีโอกาสดับสูงมากนะคะโอเคนะเป็นอันที่เข้าใจเพราะว่ามันดังเลขมันดังดังจัดประหยัดไฟนะคะดังจัดจะประหยัดไฟก็คือมันจะดับนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะหนีเลขอั้นมาที่8หน่วยก็คือจะเป็น8นะคะ แล้วก็ในขณะที่10แอดมินก็จะมีเหมือนกัน นะคะ หลัก10เดี๋ยวกันนะแอดมินลงไปให้แล้วใช่ไหม อันนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วแป๊บนึงนะคะโอเค หลัก10แอดมินฟันไว้ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะคะแต่ว่า8ก็มีเด่นเหมือนกันนะคะแล้วหลัก10เนี่ย หลัก10 7 8เห็นไหมคะบางท่านทักมา ใช่ไหมเลขครบบนฟัน7 8ไว้ทำไมไม่มี8โอเคมีนะจ๊ะ8มีนะ8 8มีนะคะแล้วก็มีเพิ่มเติมอีก2สูตรหลัก10คือ8เหมือนกันถ้า8มาเดี๋ยวงวดหน้าแอดมินจะเอาสูตรลงให้นะคะแต่งวดสำหรับงวดนี้8ยังไม่ลง อันนี้จะให้ดูก็ได้อ่ะโอ้มันตัวเล็กมากเลย โอเคนะคะเป็นว่าเราจะมาเล่นเลขรองนะคะคือ8เลขรอง5และ8นะคะหลัก10นะ5 8นะไอ้มีจะฟันให้เลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คลิปนี้จะรู้สึกแบบโลกมากเลยเพราะว่าพรุ่งนี้หวยจะออกแล้วนะคะแล้วก็ ไอ้มีเวลาเตรียมตัวที่น้อยมากเพราะว่าเมื่อคืนนั่งคิดสูตรอยู่จน เกือบเที่ยงคืนนะคะ นะคะ โอเคถ้าเดี๋ยวจะฟันไปเลยนะคะ16กค นะคะ65นะคะ16กค65นะคะ หลักร้อยหลักร้อยถ้าใครไม่มั่นใจนะคะไปดูคลิปหลักร้อยแอดมินได้นะแอดมินฟันหลักร้อยไว้ให้แล้วนะว่าหลักร้อยแอดมินฟันอะไรไว้นะคะ เห็นไหมอันนี้เลขครบบนนะคะ เลขครบบนก็ลงไปให้แล้วนะคะ เลขครบบนลงไปให้แล้ว นะคะครบบนนะคะทั้งหมด20ชุดนะคะอันนี้ใช้สูตรเดิมที่เคยเข้าอันนี้คือวิน อันนี้คือวินเต็มนะคะวินเต็ม วินเต็มก็คือวินที่แบบไม่ตัดเลยคัดตัวเด่นหมดเลยนะคะ วินเต็ม คัดเด่นนะคะ นี่คือวินเต็มคัดเด่นอันนี้คือเลขเด่นนะคะ เลขเด่น ที่ตัดให้แล้วนะคะอันนี้ชุดแรกนะคะ ตัดชุดแรกนะ1 2 3 4 5 6 7จะเป็นวิน7ชุดนะคะถ้าจับวินจริงๆแล้ววิน7ชุดนี่จะได้ทั้งหมด56ชุดนะคะ56ชุดตัวตรงนะ แต่แอดมินไม่ลงให้อันนี้ใครพอใจก็จับนะคะอันนี้คือวินเต็มนะคะ อันนี้คือเขาเรียกวินรอง วินรองคือวินที่แอดมินจับให้20ชุดงวดที่แล้วแล้วมันเข้านะ นะคะอันนี้ก็จะให้ดู เดี๋ยวงวดที่แล้วที่มันเข้า แบบนึงนะ งวดแล้วที่มันเข้านะคะเข้าโต๊ดนะคะ จะ นี่นะคะอันนี้คืองวด ใช้ วิธีเดิม กับวินตะกี้นะงวดที่แล้วเข้า741เข้าโต๊ดนะคะเข้าโต๊ด คือใช้ สูตรเดียวกับตัวนี้นะคะ อันนี้คืองวด16กคนะคะเห็นไหม งวด16กค นี่คืองวด16กคนะ ใช้สูตรเดียวกันกับสูตรเมื่อตะกี้นะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะมันก็จะมา นี่นะ100เราจับ0ไว้0เด่น5นะคะ0นะคะเด่น รองคือ5นะคะ100รองจะเป็น5นะคะ0เด่น5 10นะคะ เด่น5แนวโน้มที่เลขจะมาเบิ้ลงวดนี้ก็ค่อนข้างสูงนะคะเบิ้ลหามนะคะ เพราะว่าไม่ได้เบิ้ลหามมาหลายงวดแล้วนะคะถ้าไม่เบิ้ลไม่หามก็ดีไปนะคะ ลอง8นะคะ10นะคะลอง8นะคะ ลอง8หน่วย นะคะ หน่วย เด่นคือ1 2นะคะ เด่น2โอกาสมันจะดับสูงนะคะแต่จริงๆแอดไม่มีเลขดับนะแต่ดูท่าดูทรงแล้วนะคะ <laughs> ดูทรงแล้ว2มีสิทธิ์ที่จะดับสูงมากนะคะ นะคะ หน่วยนี่จะเป็นเด่น1อะ เด่น1นะคะจริงแอดให้เด่น2ไว้แหละแต่ว่าหลังจากดูทรงแล้วอ่ะ2มีสิทธิ์ที่จะดับ นะคะ ดังนั้นจะลอง8 8นี่คือเลขหนีอั้นแล้วนะคะ หนีอั้นนะ ลอง2ดูทรงแล้ว2มีสิทธิ์ที่จะนะคะ <laughs> อ่ะโอเคไม่เสียเวลาเราก็จะมาจับกันเลย นะคะ มาจับเลขกันแล้วนะอันนี้เขียนตัวใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะโอเคนะจ๊ะ16กคนะมาจับเลยค่ะอ่ะ051นะคะก็ยังเหมือนเดิมนะคะ051นะ051นะคะ0 0 8 1 051 081นะคะ แล้วก็จะเป็น058 058 052 นะคะ058 052จากนั้นก็เดี๋ยวนะคะให้มันตัวเล็กกันหน่อย เพราะเดี๋ยว ตัวเล็กๆเลยนะคะก็เดี๋ยวจะเขียนตัวใหญ่อยู่แล้วนะคะ มา แล้วก็051 051 058 081 082แล้วก็088นะคะ088นะคะ088โอกาสที่แนวโน้มที่จะมาเบิ้ลนี่มาสูงมากเลยนะคะตอนนี้ นะคะ088ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะตัวเลขมีเป็นการนำมาวิเคราะห์จากสถิติตัวเลขนะคะ0นะคะต่อไปก็5เดี๋ยวจะเขียนตัวเล็กๆนะครับจะเป็นพอจะเป็นเลขรองแล้วนะคะอันนี้คือเลขเด่นนะ แล้วก็052 052ไปละ051 05 051 05 081นะคะแล้วก็05 058 052นะคะ แล้วก็088นะคะแล้วก็588 588นะคะ588นะคะ588 582ตัวเล็กๆนี่คือลองแล้วนะ582นะคะ588 582นะคะแล้วก็581นะคะก็จะมีประมาณนี้แหละนะคะเลขก็จะมีเท่านี้ เราจะมาเล่นที่เด่น นะคะเอาเด่นก็คือ051เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่จะเด่น อีกตัวก็คือ088แค่นี้นะ ถ้า5มาแรงอ่ะ5ยังแรง5ไม่แผ่วนะคะ5ไม่มีแผ่วนะ แต่2นี่แผ่วนะคะ2กำลังไปแล้วนะ นี่ก็จาก20ชุดก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดนะคะ20ชุดเหลือ8ชุดนะคะ8ชุด นะคะ เหลือ8ชุดโอเค แคปหน้าจอไว้ค่ะ นะขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้หมดหนี้หมดสินนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะแคปหน้าจอค่ะสนใจคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แอดมินด้วยนะคะจะได้ไม่ลืมนะคะจะได้ไม่พลาดในการติดตาม การอัปโหลดคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ